รับผิดหมดทุกประการเลยแต่ผมขอ เองเป็นลิงดีเว้ยเฮ้ยถ้าจะส่งไปต่างไปคนละทิศคนละทาง
ฉับไวพริ้วไหวและหนักแน่นนี่คือสิ่งที่ผู้เชิดหนังใหญ่ชุดจับลิงหัวค่ำ
ตั้งเสร็จลั่นปิดพันธา จะฟังเองได้ยังไงลิงดำ
ต้องสื่อออกมาอย่างชัดเจนที่สุดนะคะ เพื่อให้ลิงขาวไล่จับลิงดำได้อย่างโลดโผนน่าชมสมกับเป็นชุดการแสดงเบิกโรงตามธรรมเนียมค่ะ
เองเป็นลิงแต่เป็นลิงที่บอกว่ามันเกเรเกมะเร็งนี่
นี่เป็นงานใหญ่ครั้งที่สองในรอบปีของคณะหนังใหญ่วัดขนอนจังหวัดราชบุรีนะคะ และพิเศษก็เพราะเป็นงานพัฒนาองค์ความรู้รากทางวัฒนธรรมของหนังใหญ่ จึงได้ผู้ร่วมเบิกโรงจับลิงหัวค่ำอีกสองคณะค่ะ คือคณะหนังใหญ่วัดบ้านดอนจังหวัดระยอง และคณะหนังใหญ่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดสิงห์บุรีมาร่วมด้วย แม้เป็นการแสดงเบิกโรงสั้นๆ แต่ว่ามีความหมายนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าผู้เชิดต้องคล่องแคล่วและรู้จักเพลงหน้าพาทย์เป็นอย่างดี สันนิษฐานว่าเพราะการแสดงจับลิงหัวค่ำใช้ตัวหนังเพียงสามตัวค่ะ จึงเหมาะกับการแสดงช่วงเริ่มแรก ที่กะลาเผาหลังฉากยังไม่ระอุดี ยังให้แสงสว่างสร้างเงาให้หนังใหญ่ได้ไม่ทั่วถึง นี่จึงสะท้อนภูมิปัญญาการแสดงที่สั่งสมมาจากอดีตนะคะ เรื่องราวทั้งหมดกำลังได้รับการรวบรวมศึกษาเพื่อเตรียมเสนอยูเนสโกค่ะ ขึ้นทะเบียนในบัญชีการปกป้องคุ้มครองอันเป็นตัวอย่างที่ดี
นี้เรากำลังเก็บรวบรวมข้อมูล งานเรื่องของหนังใหญ่ทั้งหมด ในประเทศไทยนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะหนังใหญ่วัดขนอนนะครับหนังใหญ่ทั้งหมดในประเทศไทย และในการนี้นะครับการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยมันแบ่งเป็นหลายๆอย่างนะครับ อย่างแรกที่เราเก็บข้อมูลก็คือเก็บข้อมูลเรื่องของ งานรายละเอียดนะครับประวัติความเป็นมาต่างๆของหนังแต่ละที่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ที่มาของหนังใหญ่ทั้งหมด อันนี้เก็บเป็น paper เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วชุดหนึ่งนะครับ
จุดประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้นะคะ เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ ของการเก็บรวบรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับหนังใหญ่นะคะ ที่ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจะดำเนินการขึ้นทะเบียนในรายการ การ Good Practice นะคะ
ที่ผ่านมาชุมชนหนังใหญ่ในไทยนะคะ ทั้งราชบุรี ระยอง สิงห์บุรี มีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และทำการแสดงร่วมกันต่อเนื่องค่ะ แต่ว่าช่วง สองถึงสาม ปีมานี้มีความร่วมมือกันมากขึ้น และเป็นแกนกลางในการรวบรวมข้อมูลเพื่อนำเสนอต่อยูเนสโกค่ะ ถือเป็นบทบาทสำคัญของภาคประชาชนในการอนุรักษ์ และส่งเสริมมรดกภูมิปัญญาของชาติให้ก้าวไปสู่เวทีสากล
คนเห็นคนเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกัน เรามีภารกิจที่จะต้อง เออทำให้ศิลปะเหล่านี้สืบทอดต่อไปร่วมกัน แล้วก็มีกำลังใจให้กันและกัน คนที่จะ appreciate หนังใหญ่ที่ดีที่สุด คือคนที่เคยผ่านการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการแบกตัวหนัง การเชิดตัวหนัง การบรรเลงเพลงประกอบตัวหนัง รวมไปถึงการมีส่วนร่วมนะฮะในการที่ทำให้หนังมันได้ขับเคลื่อน
งานพัฒนาองค์ความรู้รากทางวัฒนธรรมของหนังใหญ่ที่วัดขนอนจังหวัดราชบุรี เป็นความร่วมมือของเครือข่ายหนังใหญ่และกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ นอกจากรวบรวมข้อมูลจากชุมชนหนังใหญ่ในไทย ยังร่วมมือกับคณะสแบกธมวัดโบจังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชาด้วยนะคะ ซึ่งก็ถือเป็นอีกหนึ่งชาติที่มีศิลปะการแสดงหนังเงาร่วมเช่นเดียวกับไทย และได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกไปก่อนหน้านี้แล้วด้วย โดยช่วงเย็นวันนี้นะคะจะมีชุดการแสดงสำคัญค่ะ คือหนังใหญ่ไฟติดตัวโขน ตอนศึกทศกัณฐ์ครั้งที่ห้ายกรบ ซึ่งเป็นการแสดงหนังใหญ่ไฟกะลาแบบโบราณค่ะ และเป็นการแสดงร่วมกันครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปี ของคณะหนังใหญ่วัดขนอนและคณะสแบกธมวัดโบด้วย ผู้ที่สนใจยังสามารถไปร่วมงานได้ทันนะคะ นอกจากชุดการแสดงช่วงเย็นในงานก็จะมีการเสวนา มีนิทรรศการ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิคการเชิด การเล่นดนตรีประกอบ และการแกะสลักหนังใหญ่ด้วยค่ะ